สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SEASON Studio กันอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะมานำเสนอเกมมือถือแนว MMORPG ครับ ที่เปิดให้เล่นกันสดๆ ใหม่ๆ ตั้งแต่ต้นปีกันเลย มาให้เกมเมอร์สายเก็บเลเวลฟาร์มมอนได้พิจารณาเลือกเล่นกันตามใจชอบได้เลยนะครับ ซึ่งหลายๆเกมที่นำมาเสนอในครั้งที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รวมอยู่ในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยแฟนเกมเอาไว้ด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาดูกันที่เกมแรกกันเลยครับ กับเกม ดี เค Mobile นะครับ เป็นเกมมือถือแนว MMORPG ที่เราจะได้พบกับการกลับมาของเหล่าฮีโร่ในตำนานนะครับ โดยภายในเกมนั้นจะมีสายอาชีพให้เราเลือกเล่นกว่า ห้า คลาสด้วยกันนะ ได้แก่ Paladin Archer Sorceress นะครับ Warrior แล้วก็ Warlord นั่นเอง ซึ่งแต่ละอาชีพนั้นจะมีทักษะที่แตกต่างกันออกไปเฉพาะทางนะครับ นอกจากนี้ตัวเกมก็จะมีระบบเด่นๆครับที่คล้ายคลึงกับเวอร์ชัน พี ซี หลายอย่างเลย ซึ่งใครที่เคยเล่นมาเนี่ยก็น่าจะสัมผัสบรรยากาศเก่าๆกันอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ ทั้งระบบ dungeon สุดท้าทายนะ ระบบ rune การอัพค่าพลังที่เปลี่ยนไปมาได้อย่างอิสระครับ รวมไปถึงระบบการแลกเปลี่ยนเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และที่ใครชอบไฟกันนะครับ เกมนี้มีระบบ พี เค กันด้วยนะ ยังไงใครที่สนใจครับก็ตามไปลองมันกันได้เลยนะครับสำหรับเกม ดี เค Mobile ต่อไปเป็นเกม Decaron M นะครับ เป็นเกม MMORPG เช่นเดียวกันครับ ที่เคยเปิดให้บริการในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนนะ ถึงแม้ว่าตัวเกมต้นฉบับจะปิดให้บริการไปแล้วครับ ตามยุคตามสมัย แต่ว่าตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ ในเวอร์ชัน mobile ซึ่งก็เปิดให้เล่นกันบนฝั่งเกาหลีก่อนครับ และก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับโดยจุดเด่นของตัวเกมนี้จะชูโรงเรื่องของความโหดดิบและก็เถื่อนครับ ฟันศัตรูแบบเลือดสาดกันเลยแต่สำหรับเวอร์ชันมือถือนั้นก็อาจจะถูก drop ความโหดลงมาบ้างเล็กน้อยครับ เนื่องจากจำกัดในเรื่องของสเปค ส่วนบรรยากาศภายในเกมนั้นจะมาในรูปแบบของ Dark Fantasy โทนหม่นหม่นมืดมืดครับ ซึ่งกราฟิกเนี่ยก็ถือว่ารีเมคใช้ได้ดีมากๆ มุมกล้องก็ทำออกมาให้เห็นได้เรียบง่ายครับ ไม่มีการบังอะไรทั้งนั้น แต่อาจจะติดที่มันจะหมุนไม่ค่อยได้เหมือนเกมอื่นๆนะส่วนในเรื่องของสายอาชีพเนี่ยตอนนี้ก็มีให้เล่นอยู่ประมาณ สี่ คลาสด้วยกันครับ ซึ่งก็ถอดแบบฉบับมาจากเวอร์ชัน พี ซี กันเลย ส่วนจะถูกใจสาวกเกมเมอร์รุ่นเก่าหรือไม่นั้นครับ ก็ต้องไปลองกันดูแล้วกันล่ะครับ มาดูกันต่อกับเกม Forsaken World Mobile Thailand นะครับ เป็นเกม MMORPG ที่นำตัวเกมเก่ามารีเมคใหม่นั่นเองละครับ โดยตัวเกมนี้เคยเปิดให้บริการให้แก่สาวก mobile ไปประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับ และก็ปิดตัวลงในอีก สาม ปีต่อมา ซึ่งเวอร์ชันรีเมคนี้ก็จะมีการปรับปรุงและก็พัฒนาหลายๆเรื่องให้ดีกว่าเดิมครับ ทั้งงานภาพกราฟิกที่ดูสวยงามขึ้น ฉากและก็ตัวละครก็ปรับปรุงใหม่ให้ดียิ่งกว่าเดิมตัวเกมนั้นจะมาในรูปแบบของเกมแนวสไตล์ Open World เลยครับ ที่จะให้เราได้เข้าไปผจญภัยในโลกแฟนตาซี ซึ่งก็จะมีสายอาชีพมากมายหลากหลายเผ่าพันธุ์ให้เลือกเล่นกันอีกเพียบครับ มาพร้อมกับการออกแบบตัวละครที่สมจริง สามารถปรับแต่งได้หลากหลายมิติตามสไตล์ของเราเลย ส่วนระบบการเล่นนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายครับ คล้ายๆกับเกมแนว MMORPG ทั่วไป ซึ่งก็จะมีทั้งพวกสัตว์ขี่ระบบ พี วี พี ดันจง dungeon ระบบกิลอะไรแบบนี้ครับ ก็มีมาให้เล่นกันครบสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเกมนี้ครับ ก็ต้องแนะนำให้ไปลองดูกันเลยนะครับ มาดูกันต่อกับเกม Icarus Eternal นะครับ เกมมือถือสไตล์ MMORPG ตัวใหม่จากทางผู้พัฒนา LINE Games นะครับ ที่ได้นำเกมของ Icarus เนี่ยมายกระดับใหม่เลย พร้อมกับชูจุดเด่นเรื่องระบบธาตุที่จะให้เราสนุกกับเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้น โดยตัวเกมเราสามารถสร้างตัวละครได้ สี่ อาชีพด้วยกันครับ เช่น นักรบ นักธนู นักเวท แล้วก็ assassin ครับ ซึ่งแต่ละอาชีพครับ แน่นอนสามารถบิวท่าประจำตัวได้อย่างอิสระ ส่วนระบบการเล่นพื้นฐานนั้นก็จะเหมือนเกม MMORPG ทั่วๆไปครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเลเวลอาจจะขึ้นช้ากว่านิดนึงนะ เมื่อเทียบกับเกมอื่นๆ และรู้สึกว่าจะมีระบบการต่อสู้ทางอากาศด้วยนะครับ ส่วนงานภาพกราฟิกภายในเกมนั้นจะออกมาในแนว สาม ดี เต็มรูปแบบเลย มาในธีมของโลกแฟนตาซีนะครับ ที่ความละเอียดอาจจะไม่ได้สูงมากมายอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มือถือสเปคกลางๆก็เล่นได้สบายๆเลยละครับสำหรับเกมนี้ ต่อไปเป็นเกม Soul Walker Academia นะ เกมมือถือ MMORPG จาก ไอ พี ชื่อดังครับ ที่จะพาเราเข้าไปฟินกับความน่ารักของตัวละคร ฉากแอคชั่น ท่าโจมตีแสงสีอลังการครับ พร้อมทั้งจัด combo skill และก็ท่าไม้ตายที่เท่ไปพร้อมๆกัน ซึ่งระบบ gameplay เนี่ยจะให้เรารับส่ง quest เคลียร์ภารกิจตามสไตล์ของเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ กันเลยครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับตัวละครหลากหลายสไตล์ให้เลือกปั้นกันตามใจชอบแถมยังมีชุด costume สวยๆให้ปรับแต่งกันอีกเพียบนะครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบกิลด์ครับ คล้ายๆกับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ แหละที่ขาดไม่ได้เลย รวมไปถึงการใช้ชีวิตในหอพักกิจกรรมชมรมอะไรประมาณนี้ครับ รวมไปถึงการจัดปาร์ตี้ พี วี พี ครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ สาม วี สาม ก็รองรับเช่นเดียวกันครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมนี้ยังไม่เข้าไทยนะครับ ใครที่สนใจก็ไปลองโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาดูกันต่อกับเกม Spirit Land เป็นเกมแนว MMORPG กราฟิก สาม มิติจากเมืองจีนนะครับ ที่จะมาในธีมของสงครามนะครับ บอกเล่าเรื่องราวการปะทะของทั้ง สาม ดินแดนนะครับ พร้อมกับฮีโร่มากมาย และก็การต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุด โดยตัวเกมนั้นเราจะได้พบกับ แปด คลาสอาชีพด้วยกันให้เราเลือกเล่นตามสไตล์ที่เราอยากเล่นเลย สามารถบิวปรับแต่งตัวละครของเราด้วยชุดแฟชั่นเท่ๆอีกเพียบครับ รวมไปถึงจะมีสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะ จุดเด่นของเกมนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับ คือจะเป็นระบบ พี เค ครับ ที่มีระบบพิเศษที่เรียกว่า Incarnation ที่จะเก็บแต้มเพื่อเพิ่มพลังในการเอาชนะครับ แล้วก็จะเป็นการระบบเทรดของได้อย่างอิสระที่สามารถเทรดไอเทมกับผู้เล่นคนอื่นได้อีกด้วย เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาเกมมือถือสไตล์ MMORPG เล่นง่ายๆ สบายๆ กราฟิก สาม ดี สไตล์จีนครับ ก็ต้องขอแนะนำให้ลองเกมนี้ดูเลยครับ เกมต่อไป Long Origin Clash เกมมือถือสไตล์ Dark Fantasy ครับ ที่จะพาเราเข้าไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูร้ายอย่างที่ไม่มีวันสิ้นสุดเลย โดยตัวเกมจะมีระบบการแปลงร่างครับ และวิวัฒนาการของตัวละครที่จะมาพร้อมกับปีกสุดเวอร์วังอลังการตามสไตล์เกมจีนเลยนะครับ มีระบบชุด costume ระบบสัตว์ขี่ รวมไปถึงโหมด dungeon ต่างๆ มากมายครับ ที่เน้นเอฟเฟกต์แสงสีสวยงาม รวมไปถึงระบบฟาร์มแบบอัตโนมัติแบบออฟไลน์อีกด้วยครับ ใครที่ไม่อยากเปิดหน้าจอมือถือไว้นานๆครับ ก็ต้องดูเกมนี้กันเลยครับ และอีกระบบหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ระบบ วี ไอ พี นั่นเองครับ ซึ่งก็มีทั้งคนชอบและก็คนไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าจะเอาไว้เล่นแก้เซ็งครับ เข้าไปเสพบรรยากาศไม่คิดอะไรมากครับ ก็ต้องแวะไปจัดเลยละครับ มาดูกันต่อกับเกม Demon Secret Treasure นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีกระแสการตอบรับค่อนข้างดีเลยตั้งแต่ช่วง Closed Beta กันแล้วนะครับ โดยตัวเกมนั้นเป็นเกมแนว MMORPG Open World นะครับ ที่จะมาพร้อมกับเรื่องราวเข้มข้นสุดแฟนตาซีในธีมของจอมยุทธอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งภายในเกมนั้นเราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในสี่ตัวละครเพื่อทำภารกิจพิชิตยุทธภพนะครับ ซึ่งตัวเกมก็เต็มไปด้วยระบบที่น่าสนใจหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งตัวละครมีชุดแฟชั่น costume นะ ระบบการตีบวก การอัปเกรด skill ต่างๆครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับ คือระบบสงครามหรือ Guild War นะ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่ามันมากๆเลย แถมตัวเกมนั้นยังเป็นเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยครับ แล้วก็ปรับแต่งใช้งานภาษาไทยได้เต็มรูปแบบอีกด้วยนะฮะ ส่วนในเรื่องของงานภาพกราฟิกต่างๆ ก็สามารถปรับให้เข้ากับมือถือของเราได้หลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ สอง ดี สองจุดห้า ดี หรือว่าจะเป็น สาม ดี นะครับ ถือว่าเป็นเกมใหม่ที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวครับ ใครที่ชอบเกมแนวจอมยุทธจีนๆเนี่ย ก็ต้องเข้าไปแวะไปลองดูกันเช่นเคยครับ ต่อไปเป็นเกม Revelation เกม MMORPG น้ำดีจากค่าย NetEase Game ครับ ที่นำ ไอ พี ชื่อดังมาให้สาวกเกมได้จัดกันต่อในเวอร์ชันมือถือ โดยตัวเกมจะให้เราผจญภัยได้อย่างอิสระครับ และก็เพลิดเพลินไปกับฉากวิวทิวทัศน์ในเกมที่ค่อนข้างสวยงามเลย แถมยังใช้ skill เอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เวอร์วังอลังการครับ เรียกได้ว่างานภาพกราฟิกเกมนี้ไม่แพ้เกมแนวเดียวกันในสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ เลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีคลาสอาชีพให้เราเล่นถึง ห้า คลาสด้วยกัน แล้วก็จะมีระบบ พี วี พี พี วี อี และ Guild War ให้เล่นกันอีกด้วยครับ สำหรับใครที่ถูกใจเกมภาพสวยแบบนี้แล้วแล้วก็ต้องไปจัดกันดูสักหน่อยแล้วล่ะครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันในคลิปนี้นะฮะกับเกม Blades of Guardian สำหรับเกมนี้ครับเป็นเกมมือถือแนว MMORPG ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนของราชวงศ์เก่าของจีนกันนะครับ โดยตัวเกมจะเป็นการดำเนินเรื่องราวในช่วงของราชวงศ์ถังนะครับ ตามแบบฉบับของการ์ตูนเมืองจีนเลย พร้อมกับการถ่ายทอดเรื่องราวให้ดูสมจริงและก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ผ่านรูปแบบ สาม ดี ของเส้นพู่กันจีนครับ ทางการออกแบบเครื่องแต่งกาย สิ่งประดิษฐ์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมต่างๆ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีคอนเทนต์มากมายให้เราเลือกเล่นกันครับ ไม่ว่าเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์ การอัปเกรดของเหล่าตัวละครไม่ว่าจะเป็นพวก skill การปลดล็อกอาวุธโหดหลายรูปแบบครับ หรือจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนก็ทำได้อิสระเช่นเดียวกันครับ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ตรงคอนเซปต์ทีเดียวครับ ใครที่ถูกใจหรือชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ ก็เข้าไปลอง test ระบบเกมกันดูได้เลยนะครับ ก็ครบทั้ง สิบ เกมมือถือแนว MMORPG กันแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมแนวนี้เล่นกันอยู่นะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ Season Studio กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ